นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง เส้นทางเดินของผีเสื้อ เช้าวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ ดวงตะวันอ่อนคล้อย ผ่านยอดไม้สูง ละอองเกสร ล่องลอยในอากาศ ผีเสื้อหนุ่มชื่อ โซรัส ค่อยๆ คลายปีกสีฟ้าอ่อนสดใส จากดักแด้ใต้ใบไม้หนาทึบ เขาเพิ่งลืมตารับโลกใบใหม่ นี้เต็มตาเป็นครั้งแรก บริเวณนั้นเป็นทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ มีผีเสื้อมากมาย บินว่อนไปมาอย่างอิสระ เสียงหัวเราะของแมลงปอ และเพลงจากลมที่พัดผ่านต้นหญ้าสูง สร้างบรรยากาศเหมือนภาพฝัน ท่ามกลางเสียงกระซิบของธรรมชาติ โซระได้ฟังเรื่องราวของผีเสื้อพเนจรชื่อ คาเง็กที่เคยบินข้ามหุบเขาหลายลูก เดินทางไกลผ่านลำธาร น้ำตก และทะเลดอกไม้หลายสี เขาเล่าเรื่องด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ทรงพลัง เจ้าจะเห็นโลกมากขึ้น หากรู้จักบินด้วยหัวใจที่เบา ข้าจะบินให้ไกลกว่านั้น โซระพูดขึ้นด้วยประกายตาแน่วแน่ โซระออกบินโดยไม่บอกลา เขาเร่งฝีปีกด้วยพลังของความฝัน เขาบินข้ามทุ่ง ลอดใต้เงาไม้ไผ่ ผ่านแม่น้ำสายเล็ก และไม่หยุด แม้แต่จะแวะจิบหยดน้ำค้าง บนกลีบดอกไม้ ยิ่งบินไปไกล ปีกเขายิ่งเหนื่อยล้า ลมหายใจสั้นถี่ ใจเต้นแรงผิดจังหวะ ดวงอาทิตย์ที่เคยอบอุ่นกลับเริ่มแผดเผา และสายลมที่เคยเย็น กลับกลายเป็นแรงต้าน ทำไมข้าถึงรู้สึกหนักขึ้นทุกที ทั้งที่ข้าแค่อยากไปให้ไกล เขาคิดในใจ เขาพยายามฝืนบินต่อ แม้สายลมจะโหมแรง แม้ทิศทางจะสับสน แต่สุดท้าย ร่างเล็กของเขาต้องร่อนลงบนก้อนหิน ข้างร่องน้ำด้วยแรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ใต้เงาไม้ใหญ่ใกล้ร่องน้ำ ลุงตาเกนโซ ชาวนาเฒ่าผู้เฝ้ามอง ธรรมชาติมาทั้งชีวิต กำลังนั่งพักพร้อมถ้วยน้ำชา เขม้นมองผีเสื้อน้อย ที่ร่วงลงมาอย่างหมดแรง เจ้ารีบไปไหน ถึงได้ลืมหายใจเสียขนาดนี้ ลุงถามพลางยื่นนิ้วให้โซระเกาะ โซระหอบเบาๆ และตอบเสียงแผ่ว ข้าอยากบินให้ไกลที่สุด เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ลุงยิ้มบาง แล้วชี้ไปยังผีเสื้ออีกตัว ที่กำลังดูดน้ำหวานอย่างสงบ เจ้าตัวนั้นบินมาจากที่ไกลกว่าเจ้า แต่ไม่เคยเร่ง ไม่เคยหิว เพราะมันรู้ว่าการพักระหว่างทางคือ ส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่การถอยหลัง โซราเริ่มสังเกตดูทุกสิ่ง รอบตัวอย่างช้าๆ เขาเห็นผีเสื้อบางตัว รอจนลมสงบก่อนบิน เห็นดอกไม้เปิดบานเฉพาะเวลาที่แดดพอเหมาะ เห็นหยดน้ำค้าง ที่เกาะกลีบดอกเหมือน เพชรระยิบระยับ ธรรมชาติไม่เคยเร่ง แต่ทุกอย่างก็เติบโตเสมอ ลุงตาพูดพร้อมจิบชาช้าช้าโซระเงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าที่เคยรู้สึกไกล วันนี้กลับรู้สึกใกล้ขึ้นอย่างประหลาด เพราะเขาเริ่มสัมผัสได้ว่า จังหวะคือ สิ่งที่ธรรมชาติสอนโดยไม่พูด วันใหม่เริ่มต้น ด้วยเสียงนกร้องเบาๆ ในสายลม โซระขยับปีกอีกครั้ง คราวนี้ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่แข่ง เขาแวะทักทายดอกไม้ หยุดดูหยดน้ำบนใบไม้ และยิ้มกับเมฆที่ลอยเหนือเขา เขาดื่มน้ำหวานเมื่อหิว พักใต้ใบไม้เมื่อแดดแรง และหลบฝนในโพรงไม้เมื่อสายฝนโปรยปราย ข้าไม่ได้บินไกลทุกวัน แต่ข้ากลับรู้สึกว่าข้าเดินทางได้ลึกขึ้นทุกวัน ฤดูกาลเปลี่ยนจากใบไม้ผลิสู่ต้นร้อน โซระบินข้ามเขาไปจนถึงหน้าผาใหญ่ เขายืนบนก้อนหิน และมองวิวสุดสายตา ดอกไม้ป่าบานสะพรั่ง กลิ่นหอมลอยมาเบาๆ เขาไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจ เพียงเพราะมาถึง แต่รู้สึกเต็มเปี่ยม เพราะเข้าใจว่าตนเองไม่เคย เร่งเดินทาง เพียงเพื่อจะมาถึงเร็วกว่าใคร ข้าพบสิ่งที่ตามหามาตลอด ไม่ใช่ปลายทาง แต่คือ วิธีที่ข้าเดินทาง นั่นเอง ทุกวันนี้ ในทุ่งดอกไม้เดิม จะเห็นผีเสื้อสีฟ้าบินช้าๆ อย่างสง่างาม เสียงของเขาไม่ดังกึกก้อง แต่คำแนะนำของเขากระซิบผ่านสายลมถึง ผีเสื้อน้อยรุ่นต่อไป จงบินให้ไกลเท่าที่ใจปรารถนา แต่จงอย่าลืมพัก ดื่มด่ำและฟังเสียงของลมระหว่างทาง ลุงตาเกนโซ ยังคงรินชาใต้ต้นไม้เงาเดิม ยิ้มอ่อนให้กับสายลม และบทเรียนชีวิต ที่ธรรมชาติยังคงสอนผ่าน ปีกผีเสื้อในทุกฤดูกาล ข้อคิดสอนใจ การพักผ่อนคือ จังหวะของการฟื้นฟู ไม่ใช่การเสียเวลา ธรรมชาติเคลื่อนไหว ยังสมดุลเสมอ เราจึงควรเรียนรู้จากมัน การเดินทางที่มีความหมาย ไม่ใช่การถึงเป้าหมายเร็ว แต่คือการซึมซาบ ทุกช่วงระหว่างทาง เมื่อใจเบา ปีกจะเบา และชีวิตจะไกลอย่างมีสุข ความสำเร็จแท้จริง ไม่ใช่ปลายทางที่สูงที่สุด แต่คือการเดินไปถึงอย่างมีสติ และมีใจที่เต็มอิ่ม ชีวิตคือการเดินทางที่ต้องรู้จักจังหวะ การพักผ่อนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญา ความสุขมักอยู่ระหว่างทาง ไม่ใช่เพียงจุดหมาย การฟังสัญญาณจากร่างกาย และจิตใจคือกุญแจสู่ความยั่งยืน ความสมดุลระหว่างการกระทำและการพักผ่อน นำไปสู่ชีวิตที่เติมเต็ม นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง แสงและเงาในสวน นวัดเซ็นเก่าแก่ อายุร้อยกว่าปี ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาเงียบสงบมี สวนเซ็นเล็กๆ ซึ่งจัดวางหิน ทราย ต้นไม้ และเงาอย่างมีจังหวะ ราวกับบทกวี แห่งธรรมชาติ ทุกวันหลังเลิกเรียน เด็กหญิงชื่อ ฮานะ จะเดินผ่านประตูไม้เก่าๆ เพื่อเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งที่เธอรัก ในบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่แดดเริ่มเอียงตัว ส่องลอดพุ่มเอื้องเงิน ที่ปลิวไหวตามลม แสงสีทอง ได้กระทบกับหินก้อนหนึ่ง และเกิดเงาที่พาดทับลงมาอย่างแผ่วเบา ภาพนั้นชวนให้นิ่งงัน ฮานะยืนมองภาพนั้นอยู่เงียบๆ แล้วจู่ๆ เธอก็รู้สึกแปลกใจในหัวใจของตน แสงสว่างดูสวยงามและอบอุ่น แต่เงามืดทำไม ถึงทำให้หนูรู้สึกเหงา เธอจ้องเงานั้นนาน จนในที่สุดก็อดไม่ได้ ที่จะถามสิ่งที่อยู่ในใจออกไป พระอาจารย์ ผู้ชราผู้ดูแลสวน ได้ยินคำถามของฮานะจากระยะไกล ท่านวางบัวรัดน้ำลง อย่างเงียบเชียบ แล้วเดินเข้ามานั่งข้างเธอโดยไม่เอ่ยคำใด ฮานะหันไปมอง เห็นแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และความรู้ลึกซึ้งของพระอาจารย์ พระอาจารย์คะ ทำไมในสวนนี้ต้องมีเงาด้วยคะ หนูรู้สึกว่ามันทำให้ทุกอย่างดูเศร้า และเย็นชา พระอาจารย์ไม่ตอบในทันที ท่านเพียงหยิบใบไม้ สีเขียวที่ตกอยู่ข้างตัว แล้วยื่นให้เธอถือไว้บนฝ่ามือ เจ้าเห็นแสงที่ส่องผ่านใบไม้ไหม เห็นค่ะ มันเป็นเงาใบไม้บนมือหนู ถ้าไม่มีแสง เจ้าจะเห็นเงาได้หรือไม่ ไม่ค่ะ แล้วถ้าไม่มีเงา เจ้าจะรู้ว่าแสงกำลังส่องผ่านที่ใด ฮานะนิ่งคิด ในใจเริ่มมีความสงสัยที่เปลี่ยนเป็นความเข้าใจทีละน้อย พระอาจารย์ ให้ฮานะลองหมุนใบไม้ช้าๆ ไปตามแสง แสงก็เคลื่อน เงาก็เปลี่ยน ท่านพูดเสียงเบา เงาไม่ใช่ศัตรูของแสง มันคือพยานของแสงต่างหาก ท่านพาเธอไปยังก้อนหินที่แสงส่องเต็ม และอีกก้อนที่เงาไม้บังอยู่ แล้วให้เธอสัมผัสทั้งสองก้อน หินที่อยู่กลางแดดร้อน จนมือแทบไหม้ ส่วนหินที่อยู่ใต้เงา กลับเย็นและนุ่มลึก ความแตกต่างนี้ทำให้ชีวิตพอดี พระอาจารย์พูดต่อ แสงให้พลัง แต่เงาให้พัก แสงทำให้เติบโต แต่เงาทำให้หยุดคิด เราจำเป็นต้องมีทั้งสองสิ่ง เพื่ออยู่รวมกับโลกนี้อย่างสมดุล พระอาจารย์วาดวงกลมใหญ่บนทราย แล้วใช้ไม้ไผ่แบ่งครึ่ง ด้วยเส้นโค้ง ท่านวางหินสีดำฝั่งหนึ่ง และหินสีขาวอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนจะวางหินสีขาวเล็กลงในฝั่งสีดำ และหินสีดำเล็กลงในฝั่งสีขาว นี่คือ อินหยาง ภูมิปัญญาแห่งความสมดุล ในความสว่าง มีเมล็ดของความมืด ในความมืดก็มีเมล็ดของความสว่าง ฮานะพยักหน้า แล้วพูดเบาๆ เหมือนกับเวลาหนูสอบตก หนูเสียใจมาก แต่เพราะความเสียใจนั่นแหละ หนูถึงตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้น และสอบได้ในครั้งถัดไป พระอาจารย์ยิ้มอย่างชื่นใจ ถูกต้องแล้ว ความมืดไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เจ้ากลัว แต่มันมีไว้เพื่อเตือนว่า แสงจะกลับมาเสมอ พระอาจารย์ยื่น ตะเกียงน้ำมัน ให้หานะ พร้อมกับผ้าผืนเล็ก ลองปิดตา แล้วบอกข้าว่า เจ้ารู้ได้อย่างไรว่า ตอนนี้กลางวันหรือกลางคืน ฮานะปิดตา ทุกอย่างมืด เธอเงียบไปนานก่อนตอบ หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ มันเหมือนอยู่ในที่ว่างเปล่า พระอาจารย์จุดตะเกียง แสงอบอุ่นค่อยๆ ปรากฏในความมืด เห็นไหม ความมืดทำให้แสงเล็กๆ กลายเป็นของมีค่า หากไม่มีเงา เราจะไม่รู้ว่า ความสว่างสำคัญแค่ไหน เมื่อสายลมยามเย็นพัดมา จนใบไม้ปลิวไหวอีกครั้ง ฮานะหันไปมองรอบสวน ด้วยสายตาใหม่ เธอเห็น เงา ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างหม่น แต่คือองค์ประกอบที่ทำให้ความงามของแสง โดดเด่น พระอาจารย์คะ หนูเข้าใจแล้ว เงาคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าแสงมีค่า และความเศร้าก็อาจเป็นครูของความสุขใช่ไหมคะ พระอาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนตอบ เมื่อเจ้าเข้าใจสิ่งนี้ เจ้าก็เริ่มเห็นธรรมะในชีวิตประจำวันแล้ว และนั่นคือก้าวแรกของปัญญาที่แท้จริง เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ฮานะยังคงนั่งมองเงาที่ทอดยาวลงบนลานทราย ท่ามกลางความเงียบสงบ เธอยิ้มให้กับเงานั้น ไม่ใช่เพราะเธอไม่กลัวมันอีกแล้ว แต่เพราะเธอเข้าใจมัน แสงจะกลับมาเสมอ และเงาก็จะคอยเตือนเรา ไม่ให้หลงทาง พระอาจารย์เดินเคียงข้างเธอ เงาของทั้งสองทอดลงบนทราย กลมกลืนกับสวนเซนที่เงียบแต่เปี่ยมด้วยความหมาย เหมือนหัวใจของผู้ที่มองเห็น ธรรมในแสง และในเงา ข้อคิดสอนใจ แสงและเงาไม่ได้เป็นศัตรู แต่คือผู้สร้างความสมดุลร่วมกัน ความทุกข์คือครูผู้สอนให้เรา เข้าใจความสุขอย่างแท้จริง การยอมรับความมืดในใจ คือการเปิดประตู ให้แสงแห่งปัญญาเข้ามา ทุกช่วงเวลาของชีวิตมีคุณค่า เมื่อเราเปิดใจเรียนรู้จากมัน ความสมดุลคือหัวใจของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง กระจกใสกับหมอก ยามเช้าในฤดูใบไม้ร่วง หุบเขารอบวัดเซ็น ถูกโอบล้อมด้วย หมอกสีขาวนวล บรรยากาศหนาวเย็น แทรกซึมเข้ามา ในทุกอณูของอาคารไม้ มิซึกิ หญิงสาวผู้พำนักอยู่ในวัด เพื่อแสวงหาความสงบ หลังประสบเหตุการณ์ สะเทือนใจ ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึก สับสน และไม่อาจอธิบายได้ เธอก้าวลงจากเสื่ออย่างช้าๆ เดินไปยังโต๊ะไม้หน้าห้อง ที่วางกระจกบานเล็กเอาไว้ กระจกบานนั้นเคยเป็นเครื่องมือที่เธอใช้เพื่อมองตนเอง ในแต่ละวัน แต่ในเช้าวันนี้ ผิวหน้าของมันถูกปกคลุมด้วยไอน้ำและหมอกจนมองอะไร แทบไม่เห็น ทำไมแม้แต่กระจกยังไม่สะท้อนอะไรเลย เธอบ่นเบาๆ ราวกับพูดกับตัวเอง มากกว่าจะถามโลก มือของเธอยกขึ้น ปัดกระจกด้วยแรงที่ไม่มั่นคง ทิ้งไว้เพียงคราบเลอะเทอะ ไม่มีสิ่งใดชัดเจนขึ้นเลย แม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าช้าและมั่นคงดังขึ้น จากทางระเบียง พระอาจารย์โชอิน เดินผ่านมาพร้อมกับกาน้ำชาร้อนในมือ เมื่อเห็นสภาพของกระจก และสีหน้าเศร้าหมองของมิซึกิ ท่านจึงหยุดยืนเงียบๆ ชั่วครู่ก่อนกล่าว ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ กระจกไม่ต่างจากใจคน เมื่อมีหมอกแห่งความคิด ฟุ้งซ่านเข้ามาปกคลุม แม้ใบหน้าตัวเองก็อาจมองไม่เห็น มิซึกิหันมาด้วยความแปลกใจ สายตาของเธอเจอทั้งความสงสัย และความคาดหวัง ข้าแค่รู้สึกไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน ไม่มีอะไรชัดเจนเลย พระอาจารย์พยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะยื่นผ้าสะอาด ให้โดยไม่พูดอะไร มิซึกิรับผ้ามาอย่างลังเล เธอเริ่มเช็ดกระจกอย่างเบามือ คราบหมอกค่อยๆ จางลง เผยให้เห็นเงาของเธอในกระจก แต่ไม่ใช่เงาที่เธอคุ้นเคย ใบหน้าที่ปรากฏกลับดูอ่อนล้า มีรอยคล้ำใต้ตา และไร้แววตาที่เคยมีพลัง นี่คือตัวข้าจริงๆหรือ เธอถามทั้งๆ ที่สายตายังจับจ้อง ที่ภาพสะท้อนตรงหน้า พระอาจารย์พูดอย่างแผ่วเบา คนเรามักหลงคิดว่า เราเหน็ดเหนื่อยจากโลกภายนอก แต่แท้จริงแล้ว เราเหนื่อยเพราะเราไม่เคยมองดูตัวเอง ด้วยใจที่สงบเลย พระอาจารย์วางกาน้ำชาลงบนโต๊ะไม้ กลิ่นหอมของชาอ่อนๆ ลอยคลุ้งในอากาศ ไอน้ำจากปากกา เริ่มรวมตัวเป็นหมอกอีกครั้ง เจ้าดูสิไอน้ำนี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่มันเกิดขึ้นเพราะน้ำร้อนเกินไป เช่นเดียวกับจิตใจที่เร่าร้อน เต็มไปด้วยความกังวล ก็จะสร้างหมอกบางสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ท่านยกฝาน้ำชาออก รอให้ไอเย็นลง เมื่อทุกอย่างเย็นลงเอง ความชัดเจนก็จะปรากฏ โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายาม มิซึกิมองไอน้ำด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม เธอเริ่มเข้าใจว่าบางทีการหยุดนิ่งก็คือคำตอบ พระอาจารย์เชิญเธอมานั่งบนเสื่อริมหน้าต่าง พร้อมแสงอาทิตย์ที่เริ่มลอดผ่านหมอก ลองนั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ เหมือนกำลังเช็ดกระจกในใจของเจ้าเอง มิซึกิหลับตา หายใจเข้าอย่างลึกและผ่อนออกอย่างช้าๆ ครั้งแรกเธอรู้สึกวุ่นวาย แต่ไม่นาน ความเงียบในใจเริ่มแผ่ขยาย เธอรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวใจตนเอง เธอไม่ต้องฝืนไล่ความคิดออกไป แต่แค่ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆลอยเหนือยอดไม้ หลังจากเวลาผ่านไปครู่ใหญ่ เธอลืมตาขึ้น ท้องฟ้าภายนอกค่อยๆ เปิดขึ้น หมอกเริ่มจางลง แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ สร้างลวดลายบนพื้นไม้ ข้าเข้าใจแล้ว ตลอดเวลาที่ข้ารู้สึกชีวิตขุ่นมัว ไม่ใช่เพราะโลกมันพร่ามัว แต่เพราะใจของข้าไม่ได้ถูกดูแลเลย พระอาจารย์ยิ้ม เมื่อใดที่เจ้าทำใจให้ใส เหมือนกระจกโดยไม่บีบบังคับใจนั้น จะสะท้อนความจริงของชีวิตได้อย่างชัดเจน แม้แต่ความเศร้าก็จะงดงาม จากวันนั้นเป็นต้นมา มิสกิเริ่มต้นทุกเช้า ด้วยการนั่งหน้ากระจก ที่เธอเคยรำคาญในวันที่มันเต็มไปด้วยหมอก บางวันเธอเช็ดมันด้วยผ้า บางวันเธอแค่ยิ้ม แล้วปล่อยให้มันค่อยๆ ใสขึ้นเอง เพราะเธอรู้แล้วว่า หมอกจางเสมอ หากใจเราไม่รีบ และไม่เร่ง ข้อคิดสอนใจ กระจกที่ใส คือใจที่สงบ จึงสะท้อนสิ่งที่เป็นจริงได้ ความวุ่นวายในใจ ไม่ใช่สิ่งต้องขจัด แต่เป็นสิ่งที่ต้องสังเกต อย่างอ่อนโยน หมอกไม่ได้มีไว้ปิดบัง แต่มาเพื่อเตือนให้เราชะลอ ก้าวให้ช้าลง การฝึกใจไม่ใช่การหนีจากชีวิต แต่คือการอยู่กับชีวิตด้วยใจที่ชัดเจน ทุกปัญหาจะคลี่คลายได้ เมื่อใจว่างและไม่เร่งตัดสิน ใจของคนเหมือนกระจก หากมีหมอกของความเครียด ความกลัว หรืออคติเข้าครอบงำ เราจะมองไม่เห็น แม้ตัวตนของตนเอง การทำความสะอาดกระจก คือการหมั่นฝึกสติ ลมหายใจ และการอยู่กับปัจจุบัน ความชัดเจนไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่เป็นสิ่งที่เผยออกมาเมื่อใจสงบ ความเร่งรีบคือไอน้ำที่ทำให้หมอกก่อตัว แต่ความสงบคือ ความเย็นที่ทำให้มันจางหาย จงเชื่อมั่นว่า แม้ในวันที่หมอกหนา กระจกภายในยังคงอยู่ รอให้เรากลับมามองมัน ด้วยใจที่นิ่งพอ แล้วคุณได้บทเรียนชีวิตอะไรกับตัวเองบ้าง